Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ที่ไบเทคบางนา เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์คันนี้ครับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric ติดตามมาชมครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมขับอยู่หลังพวงมาลัยของรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆที่เรียกกันว่า Pure Electric นะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ เพราะนี่คือรถยนต์ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric ภายในนั้นแม้ว่าจะยังคงเน้นไว้ที่โทนสีดำนะครับ แต่ก็มีการ ตกแต่งออกมาเป็นลูกเล่นทำให้ดูสว่างไสวดูสวยงามมากขึ้น พวงมาลัยเป็นแบบสามก้าน แล้วก็กลางพวงมาลัยนี่ เป็นแบบ สี่เหลี่ยม โดยมีตราสัญลักษณ์ Volvo อยู่ตรงกลางนะครับ พวงมาลัยก็เป็นแบบ Multifunction Steering Wheel ส่วนที่หน้าปัดจอมาตรวัดนั่นก็เป็นจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ส่วนตรงกลางนี่เป็นเรื่องของ ระบบควบคุมต่างๆ และก็จอเพื่อความบันเทิง นะครับ ก็เป็นแบบทัชสกรีน จอที่มีขนาดประมาณสัก เก้า นิ้ว ในแง่ของความบันเทิงนั้นภายในรถคันนี้เต็มที่ครับ Harman Kardon พร้อมด้วย Amplifier หกร้อย วัตต์ ลำโพง สิบสาม ตัว คันเกียร์ก็ทันสมัยครับ เกียร์จะเป็น Single Speed Transmission ก็ตาม ก็มีคันเกียร์ขึ้นมาหน่อย รถไม่มีคันเกียร์ซะเลยมันคงดูโล้นๆโล่งๆ เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้า มีระบบปรับสำหรับดันหลัง ป้องกันความเมื่อยล้า เป็นเบาะที่พิงเต็มหลังนั่งเต็มก้นครับ แล้วก็หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ไมโครเทค สบายครับ ไม่อมเหงื่อทำความสะอาดง่าย ส่วนข้อมูลทางเทคนิคจริงๆ คันนี้เนี่ยเป็นรถแบบ Dual Motor All Wheel Drive คำว่า Dual Motor ก็คือมีมอเตอร์สองตัว ตัวหนึ่งควบคุมสองล้อหน้า ตัวหนึ่งควบคุมสองล้อหลัง เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive นะครับกำลังเนี่ยถ้าพูดถึงกำลังแรงม้าจริงๆ ถ้าคิดกันตามตัวเลขจะเป็น สี่ร้อยแปด แรงม้า เพราะว่ามอเตอร์ตัวหน้า สองร้อยสี่ แรงม้า ตัวหลัง สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ บวกกันตรงๆแบบเนี้ย ก็จะเป็น สี่ร้อยแปด แรงม้าจากมอเตอร์สองตัว ต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า มันจะ มีเงื่อนไขในการขานสเปค ต่างจากรถน้ำมันที่เราคุ้นเคยอยู่หน่อยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของแรงบิด นะครับในส่วนของแรงบิดนั้นเนี่ย ก็ จากมอเตอร์สองตัวเช่นกัน ตัวละสามร้อยสามสิบนิวตันเมตร เพราะฉะนั้นถ้าบวกกันตรงๆก็ได้หกร้อยหกสิบนิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยใช้เวลา สี่จุดเก้า วินาทีความเร็วสูงสุด ทำได้หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กำลัง จากแบตเตอรี่ถ่ายทอด ลงไปที่มอเตอร์นั้นผ่านเกียร์ในแบบที่ผมเรียกว่า Single Speed Transmission นะครับทำให้ไม่มีรอยต่อระหว่างอัตราทดเกียร์ทำให้เร่งได้ smooth ราบเรียบขึ้นแบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็ อันนี้แหละครับที่ ทำให้ รถมัน ขับได้ยาวนานขึ้นชาร์จครั้งหนึ่งในคู่มือบอกว่าวิ่งไปได้ห้าร้อยกิโลเมตรนะครับเป็นระยะทางห้าร้อยกิโลเมตรทีเดียวเวลาในการชาร์จถ้าชาร์จด้วย wall box แบบไฟหนึ่งเฟสนะครับก็ใช้เวลาสิบสองชั่วโมง ถ้าเป็นไฟสามเฟสของ wall box แปดชั่วโมงครับจากแบตเตอรี่หมดแห้งเลยจนกระทั่งเต็มนะครับ แต่ถ้าชาร์จด้วยตู้ชาร์จแบบ ดี ซี ขนาดห้าสิบกิโลวัตต์ก็จะใช้เวลาหกสิบแปดนาทีจากไฟแห้งเลยจนถึง ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็นไฟ ดี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์จากศูนย์เลยจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบแปดนาทีเท่านั้นเองถือว่าใช้เวลาชาร์จได้เร็วมากนะครับนะก็ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วครับของข้อมูลทั้งหมดที่ผมว่ามาส่วนหนึ่ง ขึ้นมาปุ๊บพอโยกคันเกียร์ออกขับเคลื่อนสี่ล้อครับแล้วก็เป็นไฟฟ้าเนี่ย แน่นอนครับแรงบิดมาตั้งแต่รอบแรกของมอเตอร์เพราะฉะนั้นการออกตัวเป็นไปได้ ราบรื่นครับ ช่วงล่างถือว่าทำได้ดีแม้ว่าจะมีการกระแทกบ้างในบางจังหวะที่มัน เข้าไปเนินลูกระนาดที่มีองศาสูงชันจริงๆจะรู้นิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักของแบตเตอรี่แต่ก็ถือว่าถ่วงน้ำหนักกันเอาไว้ได้ดีนะครับ ถ้าขับไปตามถนนเรื่อยๆความขรุขระปกติธรรมดาเนี่ย จับความรู้สึกไม่ได้เลยครับเป็นช่วงล่างที่นุ่มนวล แล้วก็การยึดเกาะถนนดีอาจจะเนื่องมาจากระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้นะครับทำให้มัน มีประสิทธิภาพมีสมรรถนะในการยึดเกาะถนนดีขึ้น ระบบความปลอดภัยต่างๆระบบช่วย ในการขับขี่นะครับ มีมาครบครับระบบช่วยเบรกต่างๆระบบ Hill Descent Control Hill Start Assist นะครับระบบ อี บี ดี เอ บี เอส ทุกอย่างเท่าที่รถสมัยใหม่จะมีนะครับ ใน Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric คันนี้ใส่มาครบถ้วนจริงๆครับถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ ขับได้ดีขับได้สนุกเลยล่ะครับ เอ็กซ์ ซี นั้นหมายถึงรูปทรงหรือว่าประเภทของรถนะครับ ถ้าเป็นภาษาสมัยก่อนบอกรถแบบรูปทรงตรวจการ ภาษาสมัยนี้บอกเป็นรถแบบ ห้า ประตูท้ายตัด หรือว่าเป็นรถแบบ เอส ยู วี ส่วน สี่สิบ นั้นบอกถึงขนาด ของ Volvo ซึ่งเขามีขนาด สี่สิบ หกสิบ เก้าสิบ ว่ากันไปตามระดับความเล็กกลางใหญ่ของเขา ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้า แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถที่ขับได้สนุกคันหนึ่งคล่องแคล่วกระทัดรัด คล่องตัวครับ หาที่จอดได้ง่าย มีระบบช่วยเหลือเยอะแยะ เอาไว้เดินทางไกลก็ดีครับ สำหรับคนที่วางแผนหาที่ชาร์จได้ดีๆแล้ว น่าสนใจทีเดียวครับ